สบายดีพี่น้อง สบายดีพบกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาเลาะตลาดบ้านปังหลายมื้อแล้ว
บ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
แม่นหลายอาทิตย์แล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีค่ะ มื้อนี้น้องเนยบ่ได้มานำ
นางตื่นสาย นางตื่นสายก็เลย
มาเซลล์ราคาเอาเบิ่งดาวจะสุด
ใส่เบิ้งสิเบิ้งในงามบ่
ได้
ไปซื้อให้นะ
เอามีปีกบ่มีปีกก็บ่เอา
มันสิบินไปใช้
ตัวละละตัวละเอาตัวละ
แถมตัวนึงว่าจะเอามาแถมใหม่แน่
โอ้ขี้ล่าดอกจังแถมนะถ้ามันงามก็คือสิบ่แถมดอก เถื่อเท่าไรลูก
ตัวหน่อยพูดบ่
ไผ
เลือกมึงก็จะได้มา
อะไร เล็ดเลือกเสือซับตัวร้อย
มีเวลาเอามา
มาแล้ว
หาใส่เสือใส่ยากยาก
โอ้ยก็ใครกว่าเก่าเลย
นะ
ใครทงนั่นตะวะ ใครกว่าเก่า
บ่หาซื้อแนวกินพู้นนะปะ
ไปเถอะ
เลาะตลาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสก็เลยมา ว่าสิเอาน้องเนยมานำแต่ว่า
ร้อย
ไส บ่มีปลาเข็งบ่ บ่มีปลาเข็งขายบ่น้ออยากกินปลาเข็ง
เออมันก็เล่นมันแก้ว ออมผักกุมทงสิบบาท น้ำอันออมผักกุมมันสุดทงใหญ่นะ ออมผักกุมอันนั้นสาวบาทออมผักกุมนะอันนี้น้ำผักอันนี้ เจียว สิบบาทออมผักกุมนะสาวบาท
คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางใดน้อเพิ่นขายปลาเข็งอยากกินปลาปิ้งปลาเข็ง
คนฉลาด
นี่เด้อยากกินหยัง อยากกินหยังก็บอกเอานะ
มันแก้วสูงสุดเลยค่ะ
สาวบาทเอาคนเล่นเหมือนไม่ได้เล่นก่อนเขากินในนี้
เอาอยู่แล้วมัน
สาวบาทพอดีสามสิบ
หือ
มันแก้วเอาอยู่
สามสิบ
เออ เอาเลยอยากได้
เรน
ไปย่าง ย่าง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  อยากกินหยังหลีด อ่าคนหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เหมือนเดิมขาดบ่ได้ ซื้อมัน นะ มันทอดเหมือนเดิมเนาะ ย่างขาย เออ คนหลายเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ย ได้อิหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเบิด แมงซอนบ่ดูว่า
คือมาลูกเดียว
ลูกหนึ่งตื่น มื้อนี้คนคือหลายแท้
คนหลายของใครก็หลาย อาทิตย์ของใดนี่บ่ได้หลายได้
เออ ใช้อั่นปลาเค็งทางใด
นั่นเด้น่ะดินดาวๆอยู่นะ
ไส
มันแม่นได้
ไปเบิ่งปะ
ดินดาวๆอีกได้
อา เคยผู้ไทยก็มา <laughs>
เรือซ้ำนั่นละปิ้งสักหาบาทลูก ให้ช่องปิ้งแหละ อืม อืม ต้องอันหาซีอืมอันเบิดสนุกมันสิมึงอ่ะ
<laughs>
เออมัน ขายให้เจ้าก็บ่เจ้าเขาบ่ขายก็สิขายให้ดอกวะ
อยากกินลูกชิ้นเออไปเอาเลือกเอา
อืม
ไปเอาให้แม่ดิ
ไปเลือกเอา
เอานะแม่ลูกบอกอันนั้นขายลูกชิ้นนี่เลย แม่มันบ่อยู่
เอาสียังเนี่ย เอาเพื่อนน้องน้ำ
มีปลาเค็ง
อยากกินปลาเค็งพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาขอกับปลาดุก เอาเอาเท่าใด ถามเบิ่งไม้เท่าใด ป๊าดแต่คนหลายอีหลีหลอเด้อ
ตัวนี้บ่
ซื้อให้ไปฝากน้องนำเด้อ
เออเด็กกับเป๊ะกับ
ขาบ้านนะ
แม่
เอาเพื่อน้องนำเอา เอาแม่นี่ทงทงเอาเป็นทงใหญ่ พากระแป้งมาเลย
ไผ กะแป้ง
เอาเรื่องกันนี่ร้อย
เอาอันใดอีกเลือกให้น้องดู
เขาอยู่แล้ว
ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยัง ขายดีเนาะกะแป้งนี่ เอ้า
ใส่กระแป้งสองถุงพี่น้อง
ถุงเท่าใด
ถุงละเช้าเด้เด้
ใส่โลด
ถุงละเช้าบาทพี่น้อง
ซื้อหยังผัวใหม่
กระแป้งกระแป้ง
กะแป้ง
ซื้อกระแป้ง
ซื้อใส่กัน
อืม
คือบ่เอามาส่งในเฮือนน่ะ
อ๋อ
เว้ยกระถึกนี่นานี่เอา
บัดโทรหาเพิ่นบ่รับ
หอยหอยควายบ่ได้ปา
แต่ว่ามันโทรหา
เอาบ่ตันแต่บ่
สองสามเทื่อ
อันเดียวกันน่ะเหรอ
หอยนี่บ่หรือหอยนี่
อันเดียวกันบ่
เปลี่ยนเพจบ่
บ่คนละอันหอย
อันนี้ก็หอยคัวอันนี้ก็หอยงุ้ม
อืม
หอยคัวนี่กินดน
อืม
สีเหลืองบ่มี
ก็ได้
อ๋ออันขายได้ได
ตัวละห้าบาทโลนึงสี่สิบบาทเอาไปโลบ่
บ่ สีเหลืองน่ะบ่มี
ยำอยากละจังกันเอามาแช่ก็ได้ยำอยากละจังล่างล่างแล้วก็ต้มโลดอันนี้บ่ยากไปแช่มัน
อืม
อายุ
อันนี้เมื่อต้องได้แช่ตัวนี้นะมันเยอะแยะมันไต
อันไหน
อืมหอยน่ะ
หอยนี่หอยตัวนี้บ่ได้แช่
หอย
หอยอยู่แต่ว่ามันต่างกัน
มีแต่ล่างแล้วต้มโลด
หอยบ่ทันได้จูบ
ตัวนี้ได้แช่
อืม
อันนี้หอยครัวมันก็บ่ต้องแซ่
กับ
เออ
ล้างที่
มีแต่ล่างล่างที่หนึ่งแล้วต้มต้มโลด
เอาตัวนั้นแหละ
เอาตัวใด
ตัวพุ่น
หอยครัวขายแนวใดอะน่ะ
โลเท่าใด
สี่สิบบาทโลหนึ่ง
โลละสี่สิบ
โลสี่สิบ
อันนั้นสี่สิบบาทนะ
จะพอ
อันนั้นห้าสิบบาทบ่ไอ้หกสิบบาท
อยากกินปิ้งปลาเค็งหากบ่มีมีแต่ปลาดุก
ปลาดุกเรื่อยๆนะ
อืมเอ้ยแนวมันมีแล้วบ่อยาก
บ่ได้
อยากแนวมันบ่มี
ไม่ใช่สิงนะบ่
ฮะ
เอ้ย
ไปหอยอีกแล้วนี่
เอาค่ะเอาค่ะ
หอย
ปลาดุกหน้าอะไรนะ
ไป
อา
ปลาดุกหน้า
ยามมื้อเช้านี่กินหอยบ่
เอ้ย
เออ
กินได้เบิดทั้งเช้าทั้งแลงทั้งเที่ยงทั้งบ่าย
บ่
<laughs>
มาหา
ไป ย่าง
ร้อยหนึ่งอะนะ
เมื่อแล้ว
เมื่อเลยบ่ยากได้แหละมาซื้อเครื่องน่ะซื้อเอาซื้อเอาแล้วเมื่อเลย <laughs>
เออเนาะ
ซื้ออยู่นี่
เออ อุ้ยเราเห็นว่าเด้ออันนั้นนะ
อันใด
อีใช่ละสิยังเฮิงอยู่เนาะ
ลูกชิ้น
รุ่นกันอีกได้ยังเฮิงอยู่เนาะ
กินอิหยังวะ
เอาใส่เฮ้ยบัดนี้
ไส้
ไม่ใช่บ่
ใส่ไส้
นั่นเด้ใส่
ไส้ใหญ่แท้
อ้อใส่ใหญ่แล้วมันแซ่บยำกัดๆๆๆ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง หมดไปบ่ธรรมดา โอ้ขี้ขี้เหล็กก็มีอิหยังก็มีพี่น้อง <laughs> ถ้าใครวันนี้นำหาปลาเค็งโอ้ยข้อยยอมติ
มึงก็คือให้เมียมึงถามชื่อแนวนี้
<laughs>
ขายคือบ่ซื้อ
อะโต้บ่อยากเลย
ก็เก้าหัวยอดได้เข็มก็ไปเห็ดได้ดิเข็ม
ฮะ
ว้าย
ก็เขาซื้อขายบัดมาถามหาปลาเข่งบาทนี่
บ่ถ้าอยากป้านี่บ่ยากนำฮอดเฮือน
เออเออแม่นเว้ย
เออบ่ยาก
ทำหมดเพื่อนเด้อ
นำฮอดเฮือนคันอยากปลานิลน่ะบ่ยากดอก
ตัวนี้ตัวนี้ได้สะเฮ้ยเข้มเข้ม
ฮะ
มาใส่อะไรที่ฮัม
เออบ่ซื้อมาแต่ปากซองแล้ว
เออ
อ๋อ ซี้นหมูหากะมา
นี่เอ้ยปลาเค็ง
ใช่
นี่
ใช่แม่นบ่ปลาเค็งน่ะ
ปลาเค็งนะ
เออ
เอามาหาปลาเค็งเฮ้ย
มันนึ่งนี่บ่ปลาเค็งน่ะ
อืม
เออมันก็สิเค็งคักแหล้วเนาะเนี่ย
ปลาเค็งนี่ บ่
ได้มันอันดิบเลย
ซื้อบ่เป็น
เออเมื่อต้องได้นึ่งอีกติเอาหยังอีก เอาหยังอีกพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆเบิดไปบ่ธรรมดา หึ นกหยังอะนะ <laughs>
ลูกศิษย์เบิดสี่สิบบาท
อืมจับจับจับถุงสิซิมจับไว้ดีๆสิซิมซิมก่อนเอาปิดไว้
น้องหลังงา
เอามาสิ
ลองมึงก็เด้อ
หือสิลองอิหยัง เขาเจ้าสิเปื้อน คือมาเหลืองคักแท้เนาะ
มันต้องไปยิบอยู่
สิไปอันน่ะบ่
หือ
สิไปอันน่ะบ่
ไปไส อืม
ปืนเท่าใด
จั่งว่า สิไปนำอยู่
ว่าอยู่ส่วนใครก่อน
อืม ก็แชตหาโทรหา
สีอื่นก็บ่มีนะ
เอ้อ บ่มักสีใส่อันอยู่ทุ่งนาก็แนมเห็น โพดแล้วเนาะพี่น้อง
สียาพอ <laughs> น้ำสียาพอ
บ่แนม แนมลงทุ่งหื้อยาพ่อมาแล้วบ่ <chuckles>
เออเป็นสีเขียวสีอันน่ะไปยังไคเด้อันนี้เราไปจับตั้งแต่สียาพอ
เออ
<laughs> แทกสิใส่ก็บ่แทก
อยู่วัดก็ยังอั่นถูกแทกใส่เดะเดี๋ยวนี้นะ
อืมเป็นน่ะสีนั้นนี่งามอยู่น้ำ
เออ
สีเขียวหั้นเด้บ่มักบ่ น้องน้ำสิซื้อสินไปเตรียมคลอดลูก
หือ
ได้เสื้อให้ลูกชายต
บ่ได้ง่ายง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้ว
ยังบ่ถูกสีมัก
เบิ่งเสือกันพี่น้องแต่บ่มีตัวมัก
เอาไปใส่ดูเจ้านะ เอา เจ้าเอาไปใส่ดูเจ้านะ
เสือแบบนี้
อืม
เสือกีฬานี่ เสือกีฬานี่เป็นประเภทที่ ซักง่ายแห้งง่าย แต่บ่ค่อยมักปานใด แต่บ่หาเอาลองไปใส่เสื้อใส่แบบนี้แล้วบ่ใส่
เออ ใส่แบบนี้แล้ว
เป็นตัวน้อยโพด
ก็พอดีแหละ สิไปใส่ตัวบักใหญ่มันก็บ่ได้คือได้แหละ
ตัวใหญ่ๆแล้วเฮ็ด มีแล้วได้ลูกชิ้น บ่มีหมากใหม่เนาะหมากส้มหมากเกี้ยงอิหยังก็บ่มีเนาะ
บ่มี
อืม โม่โอ้หน่วยเท่าไหร่เนาะ
หากินแต่หมากโมข้อยสิเว้าบ่ได้ญ้อนหมากโมนี่แหละ
เฮ็ดเพาะมาเป็นลังเลยเอาอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่เฮ็ด
เป็น ห่อละสิบ
อืม อืมไปจับเอา อืม
ก็น้อยแท้เอาจักสองซะซาว หยอกพ่อค้าพี่น้องเอ้ย ปลาทูแท้อยู่บ่
เอามึงอย่าสู่เขาไปใกล้แล้วมึงเบิ่งดูเขาเจ้าเจ้าข
เราก็จะได้กลับเมืองแล้วพี่น้องเอ้ยอยากได้หยังน้องหลีนะได้หยังมาฝากน้อง หมดพูนคนละซาวบาทได้เบิดไปสี่สิบลูกชิ้น
รถสี่สิบแล้วก็กล้วยทอดนำ
ที่มันก็ไม่รู้คือ
ไก่อ่อนปิ้งไก่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
มาดู มาชิมมึงดูอันกล้วยทอดนี่เบิ่งสิชิม
กินไปแล้วกล้วยนะกล้วยให้มัน
แบบเนาะ
โอ๊ยหอนเด้
มันทอด
กินแล้วแล้ว บ่แม่นว่าสิไปก็เคลียร์กันตะแหล่ได้
เออ
แล้วก็โทร
เออบ่ต้องเมื่อสถายืนอยู่นี่แหละ <laughs> จนว่าอย่างมา
ฮอดเที่ยงนาแล้วพี่น้องได้หยังมาฝากก็ไล่เอามาเบิ่งเด้อเราได้หยังแหน่มีกล้วยทอดพี่น้องเอ้ยกล้วยทอดกล้วยทอด
นี่เอาเป็นฮะเอาไปให้น้องถุงหนึ่งปิ้งไก่จ้า
อีกละยี่สิบห้าบาท
มันจ้านี่คือมันแก้วนี่มันใส่เสือตัวนี้เข้าไปคือเนาะกระแป้งจ้าพี่น้องกระแป้งอันนี้กระแป้งอืมกินเลยขอบใจกระแป้งพี่น้อง
สี่สิบ สิตายแหละ
จะไปใส่อะไรก่อนเห็ดนี่คือเห็ดจ้า
ข้าวแป้งนะคันชื่อบ่กินมื้อนี้นั่นมื้ออื่นมาเนี่ยจบเน่า
น้ำผักน้ำส้มผัก
อืม
ถ้าเบิดหลายๆเติบจ้ะพี่น้องเอ้ยหอย
หอย
ใส่แกงหมูใหม่ไส้หมู
ยัดตู้ไว้โลด
เก็บตัวไว้ก่อนผสมผัก
เห็ดขอกเห็ดเข็มเนี่ยไปยัดตู้ไว้หมดเลย
อืมโอเคจ้า
เบิดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิดหลายร้อยอยู่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องลาแล้ว
บ๊ายบาย
สบายดีป่ะลุงนะ
สบายดีป่ะลุง